พามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด อ่าเกาเหลาเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่จานละสี่สิบอันนี้กะเพราเป็ดสี่สิบดูดู นี่สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะเพราเป็ดร้านยายเปิ๊กนะครับนี่อยู่ปากคลองบางคูท่าวุ้งมาเดี๋ยวพาไปดูเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในบ้านนะครับดูดูดูเดี๋ยวพาไปดู นี่วันนี้พามาดูพามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดยายเปิ๊ก นี่นะครับร้านนี้เปิดมาแล้วกว่าห้าสิบปีนะครับ นี่ที่ร้านมีพวกก๋วยเตี๋ยวเป็ด กะเพราเป็ดอาหารตามสั่งก็มีใช่ไหมครับ นี่นี่นี่ พวกผัดกะเพราเนาะกะเพราหมูกะเพราไก่ กะเพราเนื้อมีไหมครับ กะเพราเนื้อก็มี นี่ อ่านู่นยายเปิ๊กนั่งอยู่นู่นครับ ยายเปิ๊กนี้ น่าจะอายุเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบแปดสิบแล้วใช่ไหมครับ แปดสิบสี่ยายเปิ๊กแปดสิบสี่ ดูเดี๋ยวภาพนู่นป้าก็กำลังผัดกะเพรากะเพราเป็ดอยู่ ส่วนลุงก็กำลังทำเกาเหลาเป็ด นี่ร้านนี้เปิดมาแล้ว น่าจะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบปี นี่เป็นร้านอยู่ในบ้านนะครับ ดูดู นี่ที่ร้านก็มีเหมือนนั่งกินอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับที่ร้านมีประมาณสี่ห้าโต๊ะ ร้านร้านเปิดแปดโมงครึ่งถึงกี่โมงครับ ถึงบ่ายโมงอู้เปิดถึง ถึงถึงถึงแค่บ่ายโมงเองเหรอ เปิดทุกวันไหมครับ เปิดทุกวันเนาะ อืม สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ปากคลองบางคูท่าวุ้งนะครับพามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด อ่าเกาเหลาเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่จานละสี่สิบอันนี้กะเพราเป็ดสี่สิบดูดู นี่ นี่กะเพราหมู ดูกะเพราหมูอันนี้หมูชิ้น นี่หมูชิ้นก็สี่สิบจะมีกากหมูด้วยแล้วก็วันนี้นี่เราสั่งเป็นเกาเหลาเป็ดนะครับดูมีกากหมูด้วย มาเดี๋ยวมาชิมน้ำซุปกัน อืมอร่อยเลยอร่อยอร่อย อร่อยเดี๋ยวชิมกะเพรากัน อืมอร่อย ร้านนี้อ่าชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดยายเปิ๊กอ่าขายแปดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งเปิดทุกวันนะครับ นี่ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ข้างล่างนะครับ อ่าก็คือเป็นพิกัด เป็นตัวเลขชุดตัวเลขเอาไป เอาชุดตัวเลขข้างล่างเนี่ยเอาไปใส่ใน Google Map นะครับแล้วก็กดแล้วก็เดินทางมาถึงแน่นอนเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่บอกพิกัด นี่มา เดี๋ยวปรุงก็ปรุงเกาเหลาก่อน พริกหนึ่งช้อนส้มหนึ่งช้อนตามสไตล์เลยนะครับ นี่พริกหนึ่งช้อน โอ้ยชอบมากเลยน้ำส้มแบบนี้ นี่นี่นี่ น้ำตาลไม่ต้อง นะซูมมาซูมมา อันนี้อร่อยร้านนี้อร่อย ร้านนี้ขายถึงแค่บ่ายโมงครึ่งนะครับ ดู อืม อร่อยอร่อย นี่เนี่ย อันนี้อันนี้ของแอดมินอันนี้ของ ผู้จัดการส่วนตัว มา ดูดู ดู เน้นเน้นเน้นคำนี้เป็ดกะเพราเป็ดเน้นเน้นชิมกัน นี่ ซูมมา อืม ที่ร้านกะเพราเป็ดจะใส่กากหมูไปด้วย แล้วก็นะครับ อันนี้สั่งเกาเหลา อืม เกาเหลาอร่อย เตี๋ยวเป็ดอร่อยวะเนี่ย ร้านนี้เปิดมาแล้วกว่าห้าสิบปีนะครับเนี่ยดู ไม่รู้เห็นควันหรือเปล่า อืม อร่อย ร้านนี้เป็นร้านลับๆในบ้านนะครับขายในบ้าน ต้องแวะมาชิมกันให้ได้เลยครับ อยู่ตำบลปากคลองเอ้ยอันนี้ตำบลอะไรนะครับพี่ ตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้ง ชอบนะ
ร้านลับ
ร้านลับลับจริงๆใน Google Map ไม่มีไม่ไม่มี คือพอดีว่า ร้านนี้เดี๋ยวผมตั้งชื่อให้เอ้ยไม่ไม่ไม่กล้าตั้งหรอกเป็นร้านที่นึกได้ก็คือเคยมาทำงานแถวนี้แล้วก็เห็นว่าทำไมร้านนี้คนคนเยอะจัง แต่ไม่เคยเข้ามากินวันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยมากิน อืม อร่อยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากแวะมาอุดหนุนที่ร้านด้วยครับขอบคุณครับ